และเจ้าลายยูโอบุงพักซุมนี่แม่บุมมีไผ่หดหน้ามันมันสี่แหงตายหมดแล้วโอ้โอ้าไว้พวกเขาต้องไปเอาหน้ามาหดมันอืมจังซี่กันยังไครแด่เซาเ้าป้าของพวกเขามาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงเจ้าใด ไรดิป้าไม่เห็นมีนะจะไม่เห็นอย่างยูนิคอร์อันผู้กลันโหดทักให้ป้านะถ้าบโโหดนะมันจะตายเลยป้าเอ้ยป้าได้ยินพวกเจ้าหัวกันอยู่หรอไปพวกมันเอาป้าเดี๋ยวนี้คงว่อบอโดย <c oughs> ไฟแล้วมะเออป้าเขาตั้งใจมาอยากพวกเจ้าแต่โดนแล้วล่ะ เขาดีใจที่ป้ามายามเบิงแม่หลานน้อยลานนี้เดี๋ยวนี้ได้แปดเดือนละได้โอ้ดีใจน้พวกเจ้าเนาะวันนี้ได้ลูกสายคนหนึ่งละได้หนิก็เขาดีใจหลายที่ได้ลูกสาวเติม <c oughs> ดีใจเบิงแม่เบิงแม่หน่าคือค่อยเท้ๆว่าเห็นเพื่อนเลยเจ้า่อยกระวาคือกันเมนแล้วจังเมนคือลาชนีน้อยเนาะ <c oughs> เป็นตาหน้าหักอีลีได้นน่นะ โบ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 ให้โบให้โบให้แน่นมีนะป้าเเห็นตัวแนลนลินอยู่นอกคุณเหรเดี๋ยวนี้ไงแล้วยะนปนแลนอ้อมบ้านยู่หันหมาโอ้ยโอสงสัยเขสิรินกับมูยโยงเฮียนตีฮโเฮียนอ่ะทุ่เดี๋ยวนี้ขเขาเงเียแล้ววะเออมีนาบขเห็นได้ดีลวบบเหีนตีหีนบมามีนาคนเฮยนมาทุนเงินซานเหรอาางหไง เอออันนี้มีนาโกเฮียนคือกันแต่ว่ามีนาโกเฮียนหลชิงหลยางที่เบ็นประโยห์ยุงเฮียนมีนาโก่วยคลาดได้แท้ได้เออจะเห็นอันนี้แหละลูกเจ้าสิเสียพนมดนะเน,นี่ยแม่ป้าเห็นหนังสือมันบูดีบอลใหญ่นะยิ่งพันเมาสุดความทรัพย์เทียงเลยเด้ออันมีนานีกนอ้ยเออลายูลายูมานางตักป้าในว้ลายูเอ,อ้ยป้าตกใจดีว่า มาเอื้อยเจ้าหนาะไปองเฮียนดยแม่นแล้วนานแล้วมีน้าไปองเฮียนน้ากันมีนา้าไปองเฮียนนกแกว้วผีบ้านี่ก็มาขังใ่ตุ่มเกาะเหรอบ่มีทูบอมาให้ขังแล้วมักไปน้นมีนาตลอดอนอกก็ต้องอยู่ในตุ่มสั้นตัวเนาะป้าเอ้ยมีทูบออกมาอยู่ในตุ่มดอกเออถามรวดพวกเจ้านะ่ะ เนี่ยอันทุเรศก็เฮ้ฮึตู้มันนิ่งนี่มะโอ้ยแลชิพันคนไทยจะหกพันพอแล้วพอยจะไปใส่นกผีบ้าตัวนั้นฮึนกแก้วอันทุบอกออโอ้ยเอ้าหกพันก็หกนะหนาเอาไปเลยเอาหกพันหึนกแก้วนี่อยู่ใส่แล้วก่อนโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ย นกแก้วามาเข้านี่เมยนกแก้วสมบัติเซ้ยมีทูมีทูเอ้ยมีทูมากินอาหารไว้มีทูเอ้ยมาไว้มาไว้นี่นะเสร็จแล้วบัดน,นี้นกง,งเงยเข้ามาแล้ว จีเม่ไม่มตาอิทนมิทูอุ้ยบางลานนี้แม่ทั้งทายจังห้านี่นะโอ้ยแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วค่อยบุอยากเจอเลยมันหน้าแห้งี่สุดได้นี่นะลูกสาวค่อยเห็นหาก็ได้หนึ่งปีโอ้ยค่อยเราบุยอยากเจอค่อยจะมีอุกใจลางน,นี้ออนเพียงมุตมต,ตุนุูโตว่าหับว่าหันบึงหน้าตาคือจะเมื่อยแห้งได้แม่บุ้งหัวเช็ดแ้วไหนมินหา เพชรหมกวกก็อยู่ไกลหลายนี่เมียก็บุ้งหัว่อของเจ้าไปไส้ลูกจะรองไปถามเอื้อคูเพิ่นเบิงเพิ่นคูสิฮู้ว่าจะเห็นแนวได่เจ้าคือว่าสิไปรี้ยนรนีดอีกซั่นวะให้หลานไปทอป้าเออให้หลานไปซะจิน่วยหลานก็จะกลับมาโดเออไปก็ไปซะไปละยู่ไปก่อนมีถูกไปดีโอย หบขาดแล้วกรรมกรกรรมกรกรรมกรเอ,อ้ามีนาละยูออกมาให้ยันฝนตกคืนนี้นะครูนอกของพวกหลานนะเดี๋ยวนี้เป็นท้องขี่ห้าพวกหลานไ่รู้จะเห็นเราใหญ่คือซีู่เป็นอย่างไรแห้งที่บอกครูต้องกังวลดวอกนอกของเจ้าจะใครขึ้นได้ถ้าเคียวเฮ็ดเขียวไว้คืนนี้เห็นก็ พ่อจะเริ่มถอกท่องกันก็เอาน้าห้น้องกินหลายๆแล้วได้มีนาเอ้ยท่านหมูจึง<อ>ต้องเอาน้าไ้กินหลายๆผูจะอธิบายให้ฟังท่านหมูเป็นบอกปานเวลาถอกท่องนี่นะเบอร์ผูมีเดอมนี่นะเขีนว่าเวลาถอกท่องหนึง่งเด็กน้อยจะสูญเสียน้ำใน่างกายหลายเมื่อสูญเสียลายเท่าไหร่เหี้ใไทยเด็กน้อยนี่อ่อนเพลยงลงเรื่อยเขาต้องเอาน้าให้เด็กน้อยนี่กินหลายๆเพื่อที่จะให้ไทยเด็กน้อยนี่ มีแหงขึ้นไรนี่นะพุ่แม่เด็กน้อยหนีจะคลายขึ้นอะได้เห็นน้องนั้นเด็กน้อยจะคลายขึ้นบ่บ่มันกับโบเซารโรดแต่มันสามารถช่วยชีวิตเด็กน้อยไว้ได้พวกเขาควรเอาอย่างให้ดกกได้กินแดมีน้ำอย่างอยูอย่เงือนก็ให้กินโลดเด้อเช่นน้ำเขาน้ำโอลานน้ำมะพร้าวน้ำมะนาวนี่นะมีนานะเอ้ยแต่ว่นนอกของเขายัางกินน้มแม่อยู่โอ้อันนี้ยิ่งสำคัญได้ ให้น้องกินนมแม่ลายๆเด้ออ่ะบัดนี้มือเงินได้แล้วไว้ฝ้าไปบอกแม่เด้อเอาหน้าไม่น้องกินลายแต่ตอนนี้ฝนตกฟ้าห้องแห้งหลายได้แต่ว่าพวกเขาอถา่าบุได้พวกเขาต้องเฝ้ามือสวยน้องรายนี้ม่นะม่นะม่นะโอ้มีทูคือดีใจหลายที่เจ้ามา เจ้าป่นเมือจะไปคนพวกเขาบอกเมอ,เอาน้าในร้านนี้กินลหลายเด้อเอาน้าไ่กินลหลายคือต้องแบบนี้ต้องห้เฝ้าเมืองเือนพวกเขาจะนำหลังไปเออเออได้ยุ่งว น้อยไปใส่มดนี่นะแล้วนี้บุสบายเลยพูดเอกน้อยกูไปหาไอ้ครูเพื่อขอคำแนะนำฝนตกแบบนี้หวะคอยจะไปซ่อมหาพวกเจ้า <c oughs> โอ้ม <c oughs> ีทูไินี่ดิ <c oughs> อ๋ออาณ้าไม่กินเลยไลายอนนลาณ้นนา <c oughs> นนไม่กินเลยไลอาณ้ากินละอ้งเมื่อกี้จะว่าอย่างนนกอ่อนมีทูอาณ้าไม่กินเลยไลเมี่ยงเงินนกพี่อวะเออโบไม่ร้ายอย่าบอกอีอย่างเขาบอก พ่อแม่น่านั่นดอกลูกผีบ้าคนถอกท่อ,ทอ,ทอ,อยิงเชียงน้าใหกินแต่คือบุลองเบิง้งแล้วเอาหน,น้าต้มข้าวให้ลูกกินเบิง้งแล้วคอยจะไปซ่อมหาพวกเด็กน้อยค่อยเออกินแม่ลูกกินอีกไวโอ้ยเบิงพี่จังลูกเชียงหน้่หนอ,อะไรไม่กินอะลายแม่หนิยังเกาะผ้าัานเสื่อคลุมหนกตัวน,นั้นมาแล้วโอ้ยเฮ็ดหนิยังก็เฮ็ดไปคนผู้สูนั่นไมอะไรแบบนี้นะ่ะมึงมีคุณมึอนี่มึงมีให้ฟังกวางบุถาหรอกโอ้ยโอ้ยโอ๊ย แม่วิทูได้บอกแม่บอกบอก,บอกแล้วแม่ได้เอาน้ำต้มข่าแล้วกินมากหะายแล้วเด้โทษบึ่งแม่ร้านนี้ยิ้มออกได้แล้วก็จะมีแห้งขึ้นมาแล้วเด้อพวกเขาต้องเอาน้ำให้เร้วกินเรื่อยๆจนกว่าเราจะเซาในน้อนมีนา,นาเอคูว่าเ่าต้องตกใจดอกเวลาเด้งห้าออกมาพวกเขาควรให้กินโตอ,อีกคอยให้เธอหน่อยเธอหน่อยเธอ,อ,เธอบ่วง นี่ยังทายอยู่ได้จังหน่อยก็เศร้าเอ็อกแม่แล้วนี่มีแห้งขึ้นได้แล้วหลังใจกินน้ำต้มข้าวอืมแม่แล้วเรายิ้มอยูนนั่นนะเออมาให้ป้าอุ้งไดีไว้มาให้ป้าอุ้งเดไอ้น้อยใครเป็นกาบ่ป้าเออคม่ใชม่จังสั้นอันเดี๋เนะเบื้องเอาน้ามีกี่ลายๆเขามีแห้งขั่นได้นี่นะเนี่ยแม่แล้วไอ้น้อยเป็นแนวได้เรามีแห้งขึ้นหลายแล้วแต่เรายังทายอยู่ ใช่อ,อเลือดบโบ,บขันสั้นก็ะโเป็นยางดอกบบจำเป็นต้องเอายายกินเด้อธรรมดาในท้อกท้องนีสองสามมือมม้อกบเซาแล้วต้องเอาน้ำให้กินหลายๆได้ฉะน,นั้นร้านนี้ต้องกินน้ำกินอาหารหลายๆแล้วจึงจะแข็งแรงเมืนแล้วต้องเพิ่มอาหารให้ร้านนี้กินหลายๆได้ให้กินหลายๆเท่าไหร่ยิ่งดีมีนาเจ้าหูโบจะไดิ่วนชีวิตน้องหกน้องของเจ้าไว้ได้ไดีดนะค่ะ เจ้าคือกันมีทูเจ้าก็ได้เชิญชีวิตรานี้คือกันเอานะ่ะให้กินหลายๆ In their future lives Let's give girls a chance To find their dreams Think once again Of the girls in our family Let girls go to school And learn new things To help their future Just like their brother